S'whichy แปลว่าอะไรอ่ะ
คือ S'whichy นะครับมันมีที่มามาจากภาษาเกาหลีฮะคำว่าแซนด์วิชชี่
มายังไงฮะกับร้านเอ่อ S'whichy ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นไม่ใช่แซนด์วิชปกติเนาะ
ก็จริงๆแล้วครับด้วยด้วยงานของผมเองนะครับด้วยงานส่วนตัวแล้วแล้วก็เหมือนได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยเที่ยวต่างประเทศด้วยงานอย่างเงี้ยครับก็เราก็เป็นสายชอบกินเนาะเราก็ชอบแบบไปกินที่นู่นที่นี่ที่ดังๆต่างๆอย่างเงี้ยครับไปอังกฤษไปที่ฝรั่งเศสไปอย่างเงี้ยเราจะชอบไปกินกินนู่นกินนี่แล้วว่าเอ้ยอาหารมันอร่อยแต่ปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะทำแบบเขาได้เป๊ะๆแน่ๆแล้วเราก็ไม่สามารถเอาเมนูเขามามาเป็นเมนูเราได้แบบเราก็เลยอยากว่าเอ้ยเราอยากทำยังไงให้ตรงเนี้ยไอ้พวกไส้ต่างๆที่เรากินนะครับเรามาปรับเปลี่ยนเป็นของเรานะครับแล้วก็
ค่ะ อืมคือดัดแปลงหน่อย
อ่ะ ใช่ถูกต้องฮะ
ให้เราเป็นต้นฉบับเลยอ่าฮะ
ถูกต้องครับใช่อยากให้เป็นต้นฉบับของเราเลยซึ่ง
ค่ะ
โอเคแซนด์วิชทอดเนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่ที่แบบว่าเอ้ยแซนด์วิชทอดไม่มีที่ไหนในโลกมันมันมีอยู่แล้วแต่ปัญหาคือของมันคือเราเนี่ยเราทำให้ไส้เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นทั้งหมด
เออ อ๋อยังไงฮะ
อืม
อย่างเช่นนะฮะว่าเรา
ไส้อะไรที่ของเราไม่เหมือนที่อื่น
อ่ะแน่นอนครับเป็ดย่างน้ำผึ้งอ่ารู้จักไหมฮะ
อ๋อ
อยู่ในแซนด์วิชเหรอ
เป็ดย่างน้ำผึ้งอยู่ในแซนด์วิชครับ
ไหนอะอันไหน
ตัวนี้ฮะเป็ดย่างน้ำผึ้งครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกฮะที่แตกต่าง
พี่เอิร์กแนะนำ
ฮะ
ครับผม
เลยกะเพรา
ฮะ
ดี
จริงป่ะ
กะเพรา
ดีมากนี่นี่เขากำลังทอดอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ซานิกินแล้วครับ
กินแล้วค่ะกินแล้ว
แซนด์วิชกะเพรา
<laughs> ก็คือว่าของเราครับอย่างเช่นอาที่ต่างแตกต่างอย่างหนึ่งครับรู้จักคาราเมลใช่ไหมครับคาราเมลเหลืองๆคนเนี่ยเขาจะมองว่าคาราเมลมันจะหวานแล้วก็แสบคอมากใช่ไหมครับแต่เนี้ยครับนมคาราเมลจะมาอยู่ในแซนด์วิชของเรานมคาราเมล
คาราเมลอ่าค่ะ ค่ะ อ่ะ อู้หอมมากน่ากินมาก
เอามาสิวางวาง
ของเราเนี่ยจะเป็น
อะไรวะ
แบบว่าจะหวานแบบพอดีพอดีจะ
งง
ได้เลยค่ะ
ไม่หวานแสบคอแบบหวานแบบกลมกล่อมอะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะ เออแล้วอันนี้ไส้อะไรคะ
ครีมวานิลาครับ
ครีมวานิลา
ใช่ครับก็คือไส้
แล้วแล้วไอ้ไส้ต่างๆเนี่ยที่ว่าดัดแปลงเนี่ยเราคิดเองเหรอคะ
ครับ คือเราเหมือนว่าเราไปไปชิมอาหารใช่ไหมแล้วเราชอบเราก็เลยดัดแปลงเข้ามากลายเป็นของเราเราคิดเองอย่างเช่นืเป็ดย่างน้ำผึ้งเนี่ยเราเอามาจากประเทศอังกฤษรู้จักร้าน
อ ม
Duck and Waffle ไหมฮะ
อ๋อรู้จัก
รู้จักรู้จักวิวสวยด้วยร้านนี้อ่
อ่าเนี่ยครับ
อ่าอ่าที่อยู่บ
เราก็
า
น top floor
ใช
เราก็ไปแอบขโม่ยไอเดียเข้ามามาใช้ให้
สูงๆอืม
อ๋อแต่เอามาใส่ในมาใส่ในแซนด์วิชอืม
แล้วปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์ของเรา ใช่ครับแล้ววาฟเฟิลเราเปลี่ยนเป็นแซนด์วิชของเราเอง
อ
อ
อ่าแล้ว
ืม
่า
ก็เลยเมนูเนี่ยกลายเป็น signature ของร้านเราความต่างของร้านเราครับมีเพิ่มเติมนะคือเรามีการเพิ่ม
คือ
add ชีสเข้าไป
ที่
เป็นการชีสราดอยู่ข้างบนฮะแล้วเรารับรองว่าชีสเนี่ยเราเข้ากับไส้กับทุกไส้
แบบนี้ใช่ไหม
นี่ไงอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่แต่อันนี้คือ option เหรอคือเราเลือกได้ว่าอยาก
เป็น option
เลือก
ถูก
ใส่หรือไม่
ได้
ต้องฮะ
ใส่
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านจะอาจจะสงสัยแบบว่าอยากจะกินไส้ชีสแต่เราจะไม่มีไส้ชีสนะเพราะของเราจะเป็นการ
อ๋อ
top up ชีสใช่
top up ชีสเป็นแบบนี้
อ๋อ top up
แล้วของเราจะแบ่งเป็นสาม สามแบบครับก็คือแบบเล็กแบบกลางแล้วก็แบบใหญ่ก็คือบางคนเนี่ย
มา
อืม
แบบ
อันนี้คือแบบอะไร
สั่งชิ้นเดียวอันนี้ประมาณแบบกลางครับ
แบบกลางแอปเปิลญี่ปุ่น
อันนั้นอันนั้นคืออะไรที่เป็น stick อะฮะ
เขาเรียกว่า crumb stick ครับผมจะเป็นขนมปังนะครับแบบเหมือนเราดัดแปลงมาขนมปังรู้จักปาท่องโก๋ราดนมข้นใช่ไหมอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับของเราเป็นคล้ายๆกันแต่เป็นสไตล์ขนมปัง
อ๋อ
แล้วก็ราดนมราดนมข้นเหมือนกัน
ราดนมข้นฮะ
อ๋อนี่คือทำชีสที่ที่ที่เราที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าให้เลือกไซส์เหรอฮะ
ฉันกินละอันนี้
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
ใช่นี่เขากำลัง melt ชีส
กำลัง melt ชีสให้ครับ
อ่าให้มันให้มัน
ชีสเราครับเป็นใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสครับแท้ๆเลยไม่มีการผสมไม่มีชีสผสมอะไรเลยนะครับไม่ผสม
อืมไม่ใช่ผสมแป้ง
น้ำเปล่าไม่ผสมแป้งครับ
ไม่ผสมเลยค่ะ
เหมือนบางร้านเออ
เราซื้อแบบเป็นแท่งแบบเป็นแท่งใหญ่ๆแท่งหนึ่งแล้วก็มาตัดเอาเป็นชิ้นๆ
แล้วก็ทานเลยร้านอยู่ที่ไหนคะเมื่อกี้ได้ยินแล้วว่าอยู่สถานีรถไฟฟ้าใช่ไหมตรงวัดเล่งเนยยี่
ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือเป็น เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรประตูหนึ่งค่ะ
ประตูหนึ่ง
เดินแป๊บเดียวประตูหนึ่งเลยนะคะ เดินแป๊บเดียวเลยค่ะ
อืม
ถึงร้าน จะตั้งอยู่หน้าร้านตั้งซัมเอียะค่ะ เป็นร้านขายกระดาษค่ะ
อืม
อยู่ในซอยแปลงนามค่ะ
ก็คือร้านเราเปิดนะฮะเราจะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
วันไหนบ้าง
อ๋อเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วย
เป็นช่วงที่ใช่
ใช
เฮ้ยยิ่
ครับเป็นช่วงที่
่
งอ่ะ
เยาวราชเขาจะปิดถนนนะครับ ตรงถนนซอยแปลงนามเขาจะปิดถนนยาวเลยรถไม่ให้รถเข้าผ่านนะครับเราก็คือคนก็จะเป็นถนนคนเดินเลยเอาง่ายๆฮะ
ที่ต้มยำอมรินทร์